สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปแนะนำการออมทองที่ Civili Mall Application ค่ะ ออมทองออนไลน์ ง่ายได้ทองชัวร์ที่ Civili Mall เราไปดูเงื่อนไขการออมทองกันเลยดีกว่าค่ะ การออมทองที่ Civili Mall เริ่มต้นง่ายๆด้วยคูปองทองเพียง 400 voucher ค่ะ หากท่านมีแผนออมทองระยะยาว สามารถออมทองได้ดังนี้ค่ะ 400 voucher สามารถซื้อคูปองทองได้ 1 ใบ สามารถแลกทองได้ 0.1 กรัมค่ะ คูปองทอง 19 ใบ สามารถแลกทองได้ 1.9 กรัม หรือครึ่งสลึงค่ะ คูปองทอง 38 ใบ สามารถแลกทองได้ 3.8 กรัม หรือ 1 สลึงค่ะ คูปองทอง 76 ใบ สามารถแลกทองได้ 7.6 กรัม หรือ 2 สลึงค่ะ คูปองทอง 152 ใบ สามารถแลกทองได้ 15.2 กรัม หรือ 1 บาทค่ะ โดยมูลค่าทองคำแท่ง 1 บาท จะมีน้ำหนักทองอยู่ที่ประมาณ 15.2 กรัมค่ะ หากท่านเข้าใจเงื่อนไขการออมทองแล้ว ไปเรียนรู้วิธีการออมทองกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรก โหลด Civili Mall Application สมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ โดยกรอกเลขสมาชิกและรหัสผ่าน คลิกเข้าสู่ระบบ กดปุ่มซื้อ voucher ที่ด้านล่างซ้ายมือของหน้าจอ ระบุยอดที่ต้องการซื้อ จากนั้นกดสร้าง QR Code เพื่อชำระเงิน นำ QR Code ที่ได้รับไปสแกนที่แอปพลิเคชันของธนาคารเพื่อเติม voucher ค่ะ กดปุ่มตะกร้า Civili Mall ด้านล่างตรงกลางหน้าจอได้เลยค่ะ เลื่อนหน้าจอ เลือกแบนเนอร์ศิวิไลคูปอง เลือกศิวิไลโก เลือกซื้อคูปองทองด้วย voucher ระบุจำนวนคูปองที่ต้องการซื้อ ติ๊กยืนยันการซื้อคูปอง จากนั้นกดยืนยัน ระบบทำรายการสำเร็จ และระบบจะแสดงว่าท่านออมทองสำเร็จแล้วด้วยคูปองทองจำนวนกี่ใบค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถออมทองบน Civili Mall Application ได้แล้วค่ะ ออมทองทางเลือกใหม่ของคนอยากเปลี่ยนเงินให้เป็นทอง เริ่มต้นง่ายๆเพียง 400 voucher ออมทองออนไลน์ ออมง่ายใครๆก็ออมได้ ต้องรีบแล้วนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ